สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Channel Fanboy ครับผม
Recap กันจ้า
และ part นี้คือการ recap หนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ใน EP ที่ 15 นะครับ
15สมไหม สมมงสมชื่อตอนไหม
สมศักดิ์ศรีทุกอย่าง สาแก่ใจด้วยวันนี้
ชื่อตอนมันก็แค่
แค่
เนี้ย แค่เนี้ยเลยจริงๆทุกอย่าง
คือแล้วทุกอันมันแค่จริงๆนะ
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
มันแค่เนี้ยแหละ
เออ มันคือแค่เนี้ยโดยเฉพาะ
แล้วมันคลิกคลิกคลิกแบบ
เออ
โหเราชอบแบบ เราชอบการแกะปมของเขามากมันดูแกะง่ายมากเลยนะสะกิดหลุดสะกิดหลุด
เออ จริง
อืม
แล้วปมที่ผูกกันตั้งมาตั้งแต่ EP แรกอ่ะมันแบบ ป๊อกป๊อกแค่นี้เลยอ่ะแค่เนี้ยแค่เนี้ย
แค่นี้เลยจริง
อืม
เออ
ๆเราเจอปมอะไรบ้าง
โคตรสมเขาเรียกว่า สมกับชื่อตอนจริง
เออ อืม
ที่ห้องเลยอะ
คือวันนี้แน่นอนแหละเราว่าหนึ่งในเรื่องราวหลักที่เดินเนาะคือเดินผ่านตัวอาเปียกด้วยวันนี้
อืม
แค่อาเปียกสู้อ่ะ แค่อาเปียกไม่ยอมนาอีกต่อไปอ่ะ ทุกอย่างดูดิป๊อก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 
ๆอืม
ถูก
เริ่มจากการบอกน้าปิ่นใช่ปะ เออคือเราไม่รู้ว่าอาเปียกขอร้องอะไรนะปิ่น
ใช่ให้เอา ที่ให้ดูกระเป๋าใช่ไหม
อืม แต่คิดว่าน่าจะฝากฝังเด็กๆอ่ะ
อ๋อ
หรือเปล่าหรือไม่ก็ฝากพี่ซอ ฉันว่านะ
ด้วยน่าจะเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังแหละ
อืม
เผื่อไงเผื่อตัวเองเป็นไรอย่างนี้
ไม่คิดว่าจะร้องไห้เพราะน้าเปียกเลยจริงๆกับเรื่องเนี้ย
อืม
ไม่เคย
ดูไม่มีโทนของการที่จะทำให้เราร้องไห้ได้
อืม
เนาะ
แต่กลับกลายเป็นแบบเฮ้ยโคตร เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่โคตรรู้สึกดีอ่ะ
ร้องไห้หนักมากเลยนะวันนี้กับอาเปียก
ต้องบอกว่า
แล้วแบบมันเป็นความรักจริงๆนะอัพ น้าเปียกก็ใช้ความรักเดินนะ แล้ววันนี้เรารู้สึกได้เลยว่าน้าเปียกรักทุกคน ไม่ใช่รักแค่
ใช่
เขาเสียสละไง
ซอ อืม
เสียสละจริงๆเลยตัวอาเปียกอ่ะ โหแล้วเขารักแบบรักไม้รักทุกรักพี่
อืม คือนึกออกไหมคือแบบว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็นเรื่องเชื่อมโยงกันน่ะทุกคนมีบ่วงนี้ผูกขากันทุกคน
อืม อืม
ใช่ไหมคือเด็กค้ายา
อืม
แต่มันถูกจบสิ้น ด้วยกระสุน6นัดนั้น แล้วก็ reset ออกไปเหมือนกับภาพที่ถูกเซตออกมาของสุธิรักษ์
อืม ใช่มันเป็นหนังรักเรื่องเดิมเลย
เออ ซึ่งแบบ วันนี้ต้องบอกว่า ถ้าจะบอกว่า MVP จะให้นับเปียกก็ได้นะวันเนี้ยเพราะมันเป็นของนับเปียกจริง
ก็เขาเปิดตอนมาตอนที่แบบ สารวัตรแชมป์ยิง ไม้ใช่ไหม
ๆอืม
เออไม่คนยิงไม้เป็นท่านไงแต่
แล้ว เออท่าน
ท่าน
สารวัตรไม่นี่
เออ แล้วสารวัตรแชมป์เดินลงมาเนาะ
อืม
แล้วก็แบบมาฉอดใส่สุดที่รัก
อืม
แล้วสุดท้ายตอนจบของสารวัตรแชมป์ก็เนี่ย
เหมือนกันเป๊ะ
เริ่มยังไงจบอย่างนั้น
<laughs>
ภาพจบมันเหมือนกันแบบเขาเรียกอะไรมันเป็นความตั้งใจแหละว่าให้เห็นภาพว่าสุดท้าย มันก็คือแค่นี้
ไม่หรอกต้องบอกว่า EP เนี้ย บทดี ตัวละครเล่นดี มันส่งกันหมดเลยอ่ะ มันเลยทำให้ตัดสินใจยากที่แบบว่าใครจะ
คือ
MVP
หรือจะใช่คือด้วยความที่ฉากสั่งเสียอาเปียกอ่ะ โหมันเต็มไปด้วยความรักความปรารถนาดี
ถ้าเราดูแต่ละตัวละครดิ อ่ะอาปิยักษ์ฉากสั่งเสียอันนั้นคือสุด
อืม
แล้วพอมาดูตัวอื่น มาดูตัวแม่ชายอย่างเงี้ย
โอ้
เธอ
โอ้แม่สายก็สูตร
แค่นั้นน่ะ
พ่อสันติกับแม่ทรายวันเนี้ย
แค่นั้นเอง
ก็สูตร
เห็นไหม
พ่อโอ
แค่เตรียม
ก็สูตรอืมเตรียมกับข้าวเออ
ปิ่นโตไว้สองอัน แล้วบอกคุยกับลูก
พี่นิโคพูดไม่กี่ประโยคเองจะร้องไห้เลยอ่ะ
เออสอยล่วงหมดทั้ง <laughs> ตรงเนี้ยเลยอ่ะ
จริงๆจริง
ร่วงหมดช่องเลย
<laughs> ฉันอุตส่าห์ฮึบมาตั้งแต่ part แรกฉันรอดฉันไม่มีอาการเลยฉันบอกเลย
ๆก็นี่ไงบอกว่าจะไม่ลองแล้วเป็นไงล่ะ
part สองพี่นิโคปั๊บพัวโอ้โห
ฉันทำมาตั้งแต่พ่อสันติละ
ข้อสติอีก
พ่อสันติมาคุยกับแม่ทรายอ่ะ มันเป็นการแบบ มันเป็นการบอกเลิกกันที่ อืมทุกอย่างโอเคเราสองคน
เออ
ไม่เป็นไรแต่เราจะทำหน้าที่พ่อกับแม่เพื่อภูเขานะอะไรเงี้ย
เพื่อลูก อืม
แล้วดู ซีนนั้นน่ะนาเปียกไม่ใช่นาเปียกสิเพราะสันติเป็นคนพูดคนเดียวนะ
อืม
อืม
แม่ทรายไม่มีบทพูดเลยแต่ดู reaction เขาดิ
รับเดี๋ยว
ค่อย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 แบบไต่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 ขึ้นมาอ่ะ
เออ บทยาวมากนะ
อืม
อืม
แล้วแม่แล้วดูเขาเล่นนะแม่ทรายเล่นถึงขนาดลมหายใจอ่ะเธอ
อืม
ลมหายใจเขามันถี่ขึ้นเรื่อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนที่แบบโอ้โหอารมณ์มันมาแบบ โอ้ เล่นกันโอ้โหต้องบอกพี่ปอนอยู่ต้องบอกว่าคิดแตก
เมื่อกี้แตกจริง
โอ้โห ไม่ไหว นี่แค่นี้นะ เธอมาดูซีนที่อยู่ในงานศพ
อ่าฮะ
สามพ่อนั่งด้วยกัน
เออ
โอ้ยฉากนั้นน่ะ
อุ้ยอันนั้นขนลุก
อือหือ
จุดสตาร์ทที่สองพ่อก่อนจุดสตาร์ทสองพ่อพ่อโอก็ยิงวันนี้คือแบบบทพ่อโอคือแบบ
จริง
พ่อโอควรเป็น
อืม
therapist อะเอาจริง
เออ
คือแบบพ่อบทพ่อโอคือแบบอืม
โอ้โหบอกแล้วว่าบทมัน EP เนี้ยบทมันทั้งยาวทั้งอะไรนะแต่ว่ามันดีเหลือเกิน
คือ <clears throat> แค่พ่อโอพูดว่าอะไรนะลูกโกรธกูที่กูไม่ไปช่วยเลือกชุดชั้นในแต่ลูกไม่รู้
อืม
อืม
หรอกว่ากูแบบรู้สึกแย่แค่ไหนที่เข้าไป อยู่กับลูกตรงนั้น
ช่วยไม่
ช่วย
ไม่ได้
ได้อ่ะใช่
ไม่ได้
โอ้โหเธอ เห็นไหม
เข้าใจเลยจริงๆอ่ะเข้าใจเลยเขา พ่อกับลูกสาวอ่ะ จะไปเลือกชุดชั้นในให้ลูกอ่ะ ถ้าเลือกก็ไม่เป็นหรือผู้ชายเข้าไปเลือกชุดชั้นในมันก็ดู
ก็ตลก
อีหลักอีเหลือ
อืม
แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาไม่อยากเข้าไปนะ
อืม
ใช่
คือเขาต้องทำหน้าที่แทนแม่ด้วยไง
มันเอาจริงๆมันสะท้อนสังคมในหลายๆมิติเลยนะเว้ยเรื่องเนี้ยคือ ผู้ชายเดินเข้าไปร้านชุดชั้นในอ่ะอาจจะถูกมองว่าเป็นแบบโรคจิต
อืม
ทั้งที่จริงๆเขาอยากเข้าไปช่วยลูกสาวเขาอ่ะเขาเลี้ยงลูกสาวเขามาคนเดียวอ่ะ
แต่จริง
เออกรณีพ่อเลี้ยงเดี่ยวเงี้ย
ถูกแม่ทำไงอ่ะ
อืม มันก็เหมือนจำได้ไหมช่วงแรกๆที่ให้ไปซื้อผ้าอนามัยอ่ะ
อืมซื้อไม่เป็น
อืม
เออเราซื้อไม่เป็นซื้อไม่ถูก
เป็น
ใช่ไหมให้ทำไงอ่ะก็ต้องซื้อเหมาหมดมาแล้วไปเลือกเอาเองแล้วกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
สุด
สุดมาก
แล้วซึ่งมันเป็นประโยคมันเป็นประโยคที่แบบว่าพอพูดเสร็จแล้วอ่ะมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบ คือมันก็คือแค่นี้เหมือนกันน่ะมันคือการแค่ปรับมุมความคิดอ่ะ
เห็นสายตาพี่อ่านที่แบบวูบเลยป่ะแบบ
อืม
บุ๊บเดียวแล้วหายเลยอ่ะเหมือนกับตอนแรกเขาดิ่งมากเลยนะ
เออ ใช่ ใช
อืม่
ที่พ่อโอ๋พูดว่าอะไรนะฉากนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าลูกสาวจะต้องมีแม่
คือ อืม
ถึงจะมีความสุขได้อ่ะ
เออ ละ เออ ไม่ใช่แม่เท่านั้นเนาะที่จะดูแลให้ลูกสาวให้มีความสุขได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออเราเนี่ยที่เป็นพ่อก็ทำหน้าที่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมัน เฮ้ยแล้วนิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวแล้วสายตาพี่อ่านคือเปลี่ยนแบบวุบ
อืม เออแล้วคือแค่เนี้ย
ขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่
สุด
คือเรารู้สึกได้เลยว่าสายตาเขาปลดล็อกแบบเหมือนกับไขล็อกแก๊กแล้วหลุดเลย
จาก อืม อืมเหมือนจากคนที่กำลังดิ่งมากๆไม่รู้จะไปทางไหนแล้วพอแบบเออว่ะ เฮ้ยใช่อะไรเงี้ย
เออ เออเออแค่นั้นเลย
แล้วมาเป็นการพูดผ่านตัวละครพ่อโอที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาแล้วอ่ะมันดีมากๆเลยอ่ะ
อืม
และ
แล้วมันเป็นความที่เขาเออ
รุ่นใหญ่
มันเป็นความที่เขาเข้าใจจริงๆว่าสภาวะความเป็นจริงที่ไม่มีแม่มันคืออะไร
อืม
เออ แล้วเลี้ยงมานานเท่าไหร่ มันปลดล็อกได้จริง
แล้วรุ่นใหญ่ไม่ได้มีแค่นี้นะ
แล้วพอพ่อสันติเดินเข้ามา
ๆโอ้โหแล้วถ่ายจากข้างหลังออกไปมันคือแบบ
มันดีอ่ะองค์ประกอบภาพเนอะ
ขนลุก สวยมาก
คือมันกลายเป็นว่าพ่อสามคนน่ะหันหน้ามองไปทางเดียวกัน
อืม
อืม
แล้วเหมือนกับแบบเขาพยายามถ่ายให้เห็นว่าแบบจะให้มันจบแบบนี้อีกเหรอ
เออ คือสามคนก็สาม character สามมุมมอง
อืม
อืม
อืม แล้วเขามองไปในทางเดียวกันมันใช่
แล้วกำลังมองหนังเรื่องเนี้ย ที่มันจบแบบเนี้ย
อืม
กำลังดูตอนจบของหนังแบบจะให้มันเป็นแบบนี้อีกเหรออะไรเงี้ย
อืมอย่างที่เขาบอกอ่ะให้เป็นหนังรักเรื่องที่แล้วอ่ะ
แบบ อืม
โอ้
โหวันเนี้ยเราไม่คิดเนาะว่าชื่อเรื่องเนี้ยออกมาจากปากพ่อสันติวันเนี้ยแล้วมัน เฮ้ย
อิมแพกเนอะ
เจ๋งอะ อิมแพกมากเลยอะ
มันอิมแพก
โอ้ เราไม่ได้มีแค่นี้นะ
อ่าฮะ
นะบุ๋มบิ๋ม โอ้โห
ดูฉันกลัวนะอ่ะ กลัวนะเว้ย
ตั้งแต่เรา react แล้วแค่เลิกตาขึ้นไปมอง
แค่นี้จริง้
ขนลุกแล ว
ๆอืม
แล้วฉันจะกลับไป
ยังไม่ทันต้องอ้าปากเลย
ฉันจะกลับไปดู MV ของสามโทนได้ไหมอะตอน <laughs> ฉันกลัวฉันกลัวพี่
ไม่ได้แล้ว
ฉันกลัวพี่บุ๋มบิ๋ม
ไม่ได้จริง
สุดจริงสุดจริง
สูตรเนาะแล้วเขาเล่นแบบบารมีบารมีโหดมาก
ๆแล้วยังยืนยันคำพูดเดิมคือน้ำเสียงที่ใช้ คุมโทนแล้วให้พลังถึงความอำมหิต
ข้าไม่ชอบ
ในตัวของเสียงเอง
ข้าไม่ชอบแค่เนี้ย
ตุยแล้วนะ ลูกน้องนี่ตุยนะ
<laughs>
เออ คือแค่โทนเสียงนี้แต่รู้ได้ว่าข้างในคือถ้านายทุบหัวได้นายคงทุบหัวไปแล้วอะ
มันคือเขาเล่นให้เรารู้เลยว่าทำไมคนอย่างอาเปียกอะถึงอยู่ใต้อานัตคนคนนี้ได้อะ
อืม
ทั้งพระคุณเนาะก็จริงๆก็คือเป็นพระคุณที่แบบอาจจะแบบ ให้เนาะเลี้ยงอาเปียกมาด้วยแหละ ดูแล้วก็
ถ้าเราดูนะ อาเปียกอะได้พระคุณเยอะกว่าพระเดช
อืมใช่
นะถ้าเป็นคนอื่นเหรอก็เจอพระเดชเรียบร้อยก็จบโดนเกียรติหิ้วออกไปนั่นไง
เก็บไปเลยไง
อืม
ตอนแรกยังเสียวเลยว่าแบบว่าโถนาเปียกจะโดนแน่เลย
เออ ถูกปะ
นายอ่ะไม่ทำอะไรอาเปียกเห็นปะ
เออ
แปลกเหมือนกันเนาะ
แต่เขาก็ดูมีเมตตากับอาเปียกนะ
ใช
อืม
แล้วฉัน่ว่าเผลอๆคู่เนี้ยแม่งดราม่าแน่ๆถ้าจะยิงกันอ่ะ
ใช
เออ่ แล้วเชื่อได้ว่าการยิงก็คือยิงแบบไม่ยั้งคิด เหมือนเดิม แต่เราก็ตอบไม่ได้ว่า จะออกมาอีหลอกไหน
คือถ้านายยิงอาเปียกแล้วนายน้ำตาหยดนี้คือตายนะฉันอ่ะ
ฉันว่านาเปียกอะไม่กล้ายิง
ยิงไม่ลง
ผู้มีพระคุณ
ยิงไม่ลง
อืม
แต่เลือกที่จะให้นายเป็นคนยิงเพื่อให้จบทุก
เออ
ใช่
อย่างลง
ให้จบ
ใช่
อ๋อแล้วผู้เขียนบทมาเองอีกแล้ว
เขียนบทชั้นหนึ่ง
อืมมาแต่เราพวกเราเดาเก่งนะ
แล้วเราเดาเก่ง
เห็นพระราชาที่ชาลีไปอยู่ในบ้านเห็นพระลา
โอ
น่ากลัวก้ว่าผีอีก
เธอ
คือเราอะคืออย่างนี้แล้วว่าแบบกลัวชาลี
เออ
เสียง
อะ
เสียงดนตรี
เธอ
ถูกไหมล่ะ
มันก็เราอะ
ชาลีอายุ18ใช่ป่ะในเรื่องอะ
เออ
เราแม่งกลัวนางนะเว้ยคือนั่งแบบ
ถูกปะล่ะ
โอ้เราเล่นกันดีมากนะ
มันคือพลังเนาะเหมือนกับที่ปอเคยพูดว่าพลังการแสดงอะคือทำคือนางอยู่ในจอแท้ๆอะแต่เรากลัวนางอะ
อืม
ต้องบอกบทก็ดีอีกแล้วสำหรับรุ่นเด็ก
ใช่
คือ วันนี้ของขวัญพูดกี่คำวะ แต่ฉันเห็นนางแล้วฉันต้องแบบน้ำตาไหลอะเพราะฉันสงสารนางจังเลยอะ
ไม่เท่าไหร่ คือเราเข้าใจว่าคนสูญเสียแล้วแบบมันพูดอะไรแค่คำหนึ่งก็น้ำตาก็มาแล้วว่า
แล้วนางเจอเรื่องอะไรของขวัญมันโดนกี่เรื่องวะเนี่ยชีวิตอะ
ต้องบอกว่าน้องตูเล่นเล่นดีขึ้นมากเลยนะจากวัน
ดี
มาก
ที่ที่แล้วอะ
ดี อืม
มากจริงๆคือแบบโอ้โห มันเหมือนการร้องไห้ของน้องอ่ะมันไม่ได้แบบว่าแค่ร้องเฉยๆ แต่มันมีเลเวลที่ต่างกัน เลเวลที่เสียใจมากก็แบบหนึ่ง เลเวลที่มันต้องอัดอั้นก่อนแล้วค่อยร้องออกมามันก็อีกแบบหนึ่ง
คิดถึง อืม เนาะ
โอ้ยเก่งจริง
คือไม่ว่าน้องตูจะอยู่จุดไหนของในจออะแค่หันไปเห็นน่ะเราก็ใจวูบ
อืม
ใจเสียแค่เห็นหน้านางอยู่ไกลๆแล้วก็ใจเสียแล้วอะ
แล้วบทดีดีบทที่ พี่ภูพูดกับชาลีเห็นปะ
อืม
โอ้โห นี่ก็บทยาวอีกแล้วแล้วก็บทดีด้วย
อืม
อืม
ภูเขาก็บทดีนะ
ชอบชอบ
ภูเขาอะ
ในซีนนั้นเลย ในซีนนั้นเลยอ่ะ
ภูเขา แวบเดียวเหมือนกันเนาะแค่เนี้ย
เออ
เออกูทำเหรอ
แค่นี้จริง
อืม
ลูกเราเป็นคนทำเหรอ
อืม
ๆแล้วดูโซ่ดิเห็นไหม ก็บท
ก็
คำพูดอย่างเงี้ยชอบออกมาจากปากโซ่เนอะ
เออ
คำพูดดีๆอ่ะแบบโอ้โหเจ๋งว่ะ
คือเรา
คือ
แล้วก็
ต้องบอกว่าให้เขาเรียกอะไรเดียเขาให้ เขาให้ตัวละครทุกๆตัวณวันนี้ ให้คำพูดบางคำพูดที่ออกมาแล้วมันแค่นี้แต่โคตรกินใจ
ใช่ ทุกตัวละครมีคำพูดที่แบบเออแค่เนี้ย
อืม มันคือแค่นี้แต่มันได้จิตได้ใจได้ทุกอย่างออกไปอ่ะ
อืม
เพราะอย่างที่เราเห็นกันโซ่ โซ่ก็แบบก็แค่เนี้ยก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ภูเขามาก็ในลักษณะว่าก็แล้วเราทำอะไร
คือมันตายแล้วมันจะมีความสุขเหรอวะ
ถูกไหม
อืม
เออ
แต่มันก็ทำให้
คือ
นะ
ด้วยภาพชาลีอ่ะจำได้ไหมเมื่อสักสอง EP ก่อนป่ะที่ไปเตะ
คือ
ที่ไปเตะอยู่กลางทะเลทรายนั่นน่ะ
อ่าอ่า
โคตรน่ากลัวเลย
ภาพภาพนั้นคือแบบเฮ้ยนั่นใช่เด็กอายุ18ม.6เหรอวะ แต่พอวันเนี้ยมันซอฟต์เลย
คือ อืม คือสภาวะชาลีมาวันเนี้ยคือเราเห็นแล้วว่าคือคนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
อืม
อืม
คือเขาคิดว่าเขาไม่เหลือเขาคิดว่าเขาไม่เหลืออะไร
เขาไม่เหลือ ถูกต้อง
พอวันเนี้ยแค่โซ่บอกว่าโซ่ภูเขาว่าแบบเนี่ยมีเราสองคนไง แล้วเนี่ยยังมีพี่ภูอีกนะเราแล้วพวกเราจะแบบเออแบบ รอวันที่ออกมา
คลิกเลยเนาะปลดล็อกเลยอ่ะ
ทุกคนแสดงออกว่าแบบเฮ้ยชาลีมึงยังมีกูอะไรเงี้ย มันปุ๊บ เรียบร้อยมอบตัว สู้
ในมุมของเด็กอายุเท่านี้แล้วแบบว่าโดนสอยทั้งบ้านทั้งคนในรู้จักทั้งหมดมัน
มันเฟงอ่ะ
ก็ หนักนะ
มาจนตอกแล้วว่า
ถูกป่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วมันไม่มีทางออกอะแล้วเด็ก18อะมันถูกเลี้ยงดูอยู่ในสภาวะแวดล้อมของสภาวะแบบเนี้ย แล้วคือการโดนสอย ยกบ้านจริงๆเคว้ง
โดยตัวละครที่ประกาศว่ากูอยู่เหนือกฎหมายอ่ะ
อืม แต่เสร็จด้วยกฎหมู่
ก็ คือเข้าใจชาลีเลยเพราะคือ feel แบบ ทำอะไรสารวัตรแชมป์ไม่ได้อะฆ่ามาได้อย่างเดียว
อืม
ใช่ กฎหมายทำอะไรไม่ได้ตอนแรก ไม่อยากจะบอกว่าตอนที่เขาบอกใครนะที่บอกว่าให้ไปหาตำรวจดี
อืม
อืมอืมพี่พุเนี่ย
ๆแล้วไปมอบตัว
พี่พุ
ตอนนั้นในใจฉันคิดนะ
ที่ไหนวะดี
จะรู้ได้ยังไงว่าคนไหน
อืม
เพราะว่าการเดินเข้าไปอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าใคร ไม่ได้เป็นพวกกับสารวัตรแชมป์บ้าง
อืม
ก็เลยเอ๊ะอันเนี้ยนิดหนึ่งที่รู้สึกว่า แล้วมันจะ landing ยังไงนะจะไปหาตำรวจดีๆคนนั้นจากไหนต้อง เปลี่ยนจังหวัดเลยหรือเปล่า
อืม
เข้าไปแจ้งในกรุงเทพเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใน ตามต่างจังหวัดพวกอย่างเงี้ยมันมักจะถึงกันหมดเนอะพวก
ใช่ใช่ใช่
จากการ
เออ connection มันถึงกันหมดไง
อืม แล้ว อีกฉากหนึ่งที่รู้สึกสะเทือนใจคือตอนที่กล้องฉายมาตอนที่ฟังสวดอ่ะ แล้วสามพ่อแม่ลูกนั่งอยู่นอกศาลาเธอ
อืม
เออ
เจ็บปวดเนาะ
สำนึกผิดแล้วแหละแต่แบบ รอการให้อภัยอ่ะตอนหน้าเธอ
คืออืม
คือก็เข้าใจผอเนาะ ก็อืม ตั้งกี่ปีอะที่บ้านนี้ทำเขามาอะไรเงี้ย
อืม มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นด้วยสภาวะจิตใจแต่ถามว่า at the end เรารู้แหละว่าเขาก็ให้อภัย เพราะว่าวันนี้มันก็ได้การรับการปลดล็อกว่าบ้านนี้ก็รู้ว่า
อืม ใช่
ที่รักไม่ได้เป็นคนฆ่า
เด็กสี่คนสี่พี่น้องเขาไปลากันดูพ่อโอพูดสิ
อืม
ใช่ไหมถ้าไม่ move on อ่ะของขวัญก็จะรู้สึกผิดอยู่แบบนี้ มันจริงอ่ะจริงจริงจริงมาก
อืม
อืม แล้วก็มาถึงฉากที่สอยสองศพ ตกใจไม่คิดว่าอาเปียกจะสอย
ๆเออ
อืม
ตอนแรกฉันคิดเร็วป่ะตอนแรกอ่ะฉันอ่ะคิดตั้งแต่ตอนที่เข้ามาในบ้านแล้วนะ บ้านตอนที่ของขวัญโดนจับอ่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าพี่ภูมา
อืม
แล้วพี่ภูจะมายิงชาลี แล้วชาลีจะคิด
อืม
แล้วนาเปียก็จะมาช่วยแต่ว่ารับเป็นคนยิงเองเลย
อืม
ไม่คิดว่าชาลีจะกลับตัวกลับใจ แล้วมันมาถึงฉากสุดท้าย <laughs> ฉากสุดท้ายอะฉันก็กลัวกลัว กลัวสารวัตรแชมป์มันจะเป็นคนยิงกาดและ ขิดกันหมด
ในหัวฉันอะฉันคิดว่านายจะยิงมาจากข้างบนเว้ยตอนแรกอะฉันคิดว่าอาปีก็จะถูกนายสอยข้างบนแล้วบอกว่าอะไรนะอย่าเสียอะไรอย่าโวยวายอีกมันหนวกหู ฉันคิดว่าประโยคนี้จะกลับมาเธอเข้าใจไหมคิดว่าแบบ
เออ
คิดว่านายอ่ะสอยลงมาปั้ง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 ตายหมดสี่ศพ แล้วก็บอกเอออย่าโวโวยวายอีกมันหนวกหูปรากฏว่าอาเปียกคว้ายิงว่ะปั้งปั้ง
โอ้โห
ต่อยไปสองแล้วก็ยิงซ้ำไม่คิดว่าจะยิงไม่คิดว่าจะมีช็อตยิงซ้ำอ่ะ
คือ คือ เออเออตอนแรกคิดว่าไม่ซ้ำแต่เราก็รู้สึกได้ว่าการยิงซ้ำ
เอาให้มั่นใจ
มันคือความอัดอั้นในใจ
ด้วย
ใช่
ด้วย
ที่ถูกระบายออกมา
คือเหมือนกับว่าอาเปียกกับไอ้ปั้งไอ้สองปั้งแรกที่สอยลงอ่ะคือแบบตัดสินใจแล้วว่ากูจะทำ
อืม
ส่วนไอ้ยิงซ้ำอันนั้นคือแบบ มึงฆ่า มึงฆ่า
มือค่ายไม้
กูมึงฆ่าเพื่อนกูอะไรเงี้ย
เออมือค่าย เออ
เนี่ยของไม้ของนาวีนาอะไรเงี้ย
แล้วก็โดนเหยียบย่ำมาตลอดนะพูดกันแนะกันแหนแมลงส่งแมลงสาบ
อืม แมลงสาบไง
ตั้งแต่อาเปียกแคะหูใส่แล้วเธอฉันเห็นแล้วว่ามาอาเปียกเปิดหัวแล้ว
เออ เออ ซึ่งเป็นการ react ที่แบบเจ๋งมากนะ
อืม
การแคะหูอาเปียกเนี่ย
คือไม่ได้สนใจอ่ะมันจะเป็นลูก
ไม่
เออ
ท่านแล้ว
เสียงเงี้ยเงี้ยเสียงอะไรวะอารมณ์แบบเสียงอะไรวะอะไรเงี้ย
ก็ไม่สน
เออ รำคาญหูอ่ะ
ชอต ชอตได้ชอตไป
อืม สอยเองเลยจ้า
เออสอยเลยอืมคนจริงไม่พูดเยอะ
อืม
สอยเลยจ้า
คนจริงไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เอออาเปียกเนาะดุดันไม่
<laughs>
อืม
เกรงใจใครมากอีพีนี้
คนจริงคนจริงโอนตินต้องอะไรนะ
แต่ภาพเนี้ยมันก็ได้เห็นภาพหนึ่งนะว่าอาเปียกอะมีความเหมือนนายเล็กๆนะในการตัดสินใจชั่วและชั่ว
อืมซัดเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึง
แล้วอาเปียกก็โทร หา
เออ
ทีเนี้ยโหดสุดแล้วคือเราไม่รู้ว่าอาเปียกกับแผนของอาเปียกคือ
เออ
พานายออกมายิงตัวเองหรือ
เออ
จะฆ่านายทิ้ง
แต่ละเมื่อกี้เราที่คนเราคุยกันอะสำหรับที่พี่เดานะ
น่าจะ น่าจะให้นายมายิง
เดาว่านะมาให้นายยิงแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยให้ชาลีค่อยไป process เนี่ยแล้วก็มาเก็บนายไปอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
อันนี้ความรู้สึกพี่นะ ถูกไหมเพราะมันจะเอาความจริงไปแจ้งความใช่ไหมพอแจ้งความเสร็จมันก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตรงนี้
อืม อืม
สุดท้ายอ่ะนายต้องไม่รอดอ่ะถ้านายรอดนะครอบครัวพวกเนี้ยลำบาก การที่ตัวละครนายยังเหลืออยู่อ่ะ
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ครอบ ครอบครัวเนี้ยจะไม่ปลอดภัยอีกเลย ถึงแม้ว่านาเปียกจะเสียสละตัวเองก็ตาม เพราะฉะนั้นต้อง landing ให้ตัวละครตัวเนี้ย หายไป
ไม่รู้ว่าแต่ใจก็ยังคิดแต่ใจก็ยังรู้สึกว่าอาเปียกยังไม่น่าจะทำนายลงอ่ะ
อืม
ด้วยพระคุณอ่ะเออ
ก็คิดเหมือนกัน
ผู้มีพระคุณ ความรู้สึกคือเรายังรู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นคนรับกระสุนจากนายเพื่อจบทุกอย่างทุกสิ่งเหมือนกับหมดกันแล้วอ่ะ
อืม แบบผมตอบแทนเนี่ย
เออตอบแทนแล้ว
ค่าผมคือการตอบแทน
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ความรู้สึก
หรือไม่อีกทีนะ
ให้ชีวิต
ยิงนายยิงนายเสร็จแล้วก็ฆ่าตัวตาย
ไม่อ่ะความรู้สึกนะไม่รู้สิเพราะว่าการฆ่าตัวตายสำหรับมาเพียกพี่ไม่รู้สึก
ไม่อาเปียกไม่น่าจะมี drive ไปถึงขนาดนั้น
อืม
เฮ้ย
หรือไม่คำขอร้องที่ขอไว้กับ น้าปิ่นน่ะ คือให้ยิงเขาทิ้งซะ
อ๋อไม่หรอกเดี๋ยวนะปิ่นก็มีความผิดไปอีกเนี่ย
เพราะคนที่จะฆ่าคนได้ในใจฉันอีกคนคือน้าปิ่นนะเว้ยความแบบความนิ่งความอะไรของนางอะ
ไม่ไม่น่าฉันไม่
นับปิ่น
แต่เขา
เชื่อ
เด็ดเดี่ยวแต่คงไม่ได้เป็นเรื่องของการฆ่าคนหรอกอืม
เป็นเพื่อนกันอะเนาะ ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยแต่EP นี้ยังไงฉันมีชอบอยู่อันหนึ่ง ชอบ
คือ
มุมกล้อง
อืม
อืม
ที่ฉันทักตอนที่ของขวัญเข้ามาในบ้านอ่ะเธอ
บันไดกดหัวใช่ไหม
อืม อืม
มุมกล้องดีมาก ต้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาใช้ ออกมาในซีรีส์เรื่องนี้บ่อยนะ
อืม
แต่ไม่เคยมีมุมกล้องไหนที่ทำให้บ้านดูกว้างขนาดนี้เลย
อืมอืมอืม
แล้วใช้เราเลือกใช้มุมกล้องนี้ในขณะที่เสียแม่ไปแล้ว
อืม
มันทำให้ดูของขวัญแบบ
มันก็เลยอ้างว้างไง
มันเคว้งไปหมดมันบ้านมันดูใหญ่จังเลย พอไม่มีแม่อยู่แล้วอ่ะแบบทุกอย่างมันดู โล่ง อะไรอย่างเงี้ยไปหมดอ่ะ
แล้วเห็นเขาถ่ายบันไดกดหัวของขวัญไว้ป้าแบบ อืม
ชอบ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ ต้องขึ้นแท่น Hall of Fame นะรางวัลต้องมีอ่ะ
จริง จริง
รางวัลมอบรางวัลน้ำตาดีเด่น
อืม
ทำกูเกือบทุก EP
รอวันนั้น ฉันว่าต้องมีได้รับรางวัล
สรุป เดี๋ยวนะ
รางวัลเขื่อนแตก
มันมีทั้งหมด หนึ่ง EP ป่ะสอง EP ป่ะที่เราหัวจะปวดอย่างเดียวเราไม่ร้องไห้กันอะ
ใช่มีอยู่อาทิตย์หนึ่งอะของอีพี
ใช่ไหม
สองสอง
นั่นน่ะ
สอง EP เท่านั้นที่ไม่ร้องไห้ที่เหลือร้องไห้หมดเลยนะ
EP จะรอดจะรอดก็โดนสอย
ถูกป่ะ เออ จริงๆวันนี้เห็นไหมดูชื่อซะก่อน จะไม่ร้องแล้วเป็นไงล่ะ
หวังว่าจะไม่มีใครคิดก็คิด วันนี้จะไม่ร้องก็ร้อง
สิทธิ์คิดไปก่อน
ก็ร้อง
ใครจะจัดการท่านอ่ะต้องมาดูกันEP หน้า
ใช่แล้วขอพรุ่งนี้ไอ้ยถ้าตอนต่อไปเนี่ยขอเป็น
ถูก เพราะนะ
Happy Tears แล้วนะ
เออก็ต้อง landing แล้วแหละครอบครัวเนี้ย
เออ เออ ใช่ไหม
ฉันคิดว่าตอนหน้า จะต้องให้ชื่อว่า ให้อภัย
โอ้โห
หรือไม่ก็แบบปลดล็อกอะไรเงี้ย feel นั้น
ถ้าถามฉันฉันจะให้ชื่อว่าหนังรักเรื่องที่แล้ว
ฉันแค่จะมีแค่คำว่ารักเฉยๆอะไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วอะ
หรือไม่ก็ถ้าสุดที่รักพ้นโทษอาจจะเป็นชื่อตอนว่าอิสรภาพอะไรเงี้ย
ชื่อถนนเหรอ
อืม
อืม
ไว้
แรงอ่ะ เดี๋ยวฉันจะสอยเธอ ก่อนที่จะสอยกัน
ช่วยไปสอยนายก่อน
ตรงไปพันนกเลยตรงไปพันนกเลย
เนาะ EP หน้ามาแน่นอนกับ Final EP ของหนังหลังที่แล้วนะครับเอาเป็นว่า EP นี้ทาง part Reality Cap นะครับภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับกับทาง GMMTV เนาะขอบคุณทีมนักแสดงที่ร่วมกับนะครับทีมผลิตทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะรับชมย้อนหลังนะครับก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง True ID นั่นเอง
True ID
สำหรับเพื่อนดูด้วยกันนะครับเพื่อนร้องไห้ด้วยกันก็อย่าลืมพวกเรา Channel Fanboys นะจ๊ะแล้วก็มาพูดคุยกันได้ใน Recap นะครับ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงหรือว่ามีมุมมองไหนอยากจะแชร์นะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเนาะแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใน Final EP นะครับ EP นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบาย